สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น WA100 รุ่น 6 นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะนี่นะครับเจ้าตัวรุ่น 6 ตัวนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วนะครับผมก็แน่นอนนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวกว่ารุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะก็จะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนี่นะฮะWA100 รุ่น 6 นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะรถตัก WA100 แบบนี้เนี่ยบุ้งกี่ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นบุ้งกี่ขนาด1คิวครึ่งแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะขออภัย 1.2 คิวนะขออภัยนะครับเป็น 1.2 คิวนะคิวครึ่งน้ำมัน WA150 นะครับนี่นะเป็นบุ้งกี่ 1.2 คิวแบบนี้นะครับบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มนะครับแขนเขินเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามตรงไหนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับเขาเป็นสเปคแขนยาวพิเศษมาจากโรงงานนะครับนี่นะฮะ สังเกตนะครับว่าแขนเขาเนี่ยจะยาวกว่าชาวบ้านเขานะตัวนี้นะครับเป็นแขนยาวพิเศษมาจากโรงงานนะนี่นะครับก็จะได้เปรียบมากๆแล้วก็เป็น rare item ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนานๆเนี่ยจะมีเข้ามาทีนะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดที่บริษัทญี่ปุ่นนะครับสักประมาณ10คัน20คันเนี่ยเขาจะมีสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้มาสักคันหนึ่งนะครับเนี่ยนะก็เป็นของ rare item นะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับขนาดยางที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ 16.9 24 นะครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นยางมาตรฐานของตักไซส์ WA100 แบบนี้นะครับ เนี่ยหัวกงหัวเก่งเนี่ยสวยนะครับไม่ได้มีรอยผุเลยนะครับ WA100 ตีตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าพวกสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้นะครับเขาก็จะมีเวทถ่วงท้ายตัวนี้นะครับ มีเวทถ่วงน้ำหนักถ่วงท้ายเพิ่มมา อย่างละลูกนะครับสองฝั่งนะครับมาคู่หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มความ balance ให้กับตัวรถด้วยนะครับเนี่ยนะเวลาที่เป็นสเปคแขนยาวพิเศษจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเวทถ่วงท้ายเพิ่มมาให้หมดเลยนะครับเนี่ยนะก็จะออกแบบมาดีนะครับ เนื้อตัวสวยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับผมตัวนี้นะ เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะแล้วก็แน่นอนพอเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่เป็นเครื่องยนต์ common rail แบบนี้นะครับเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็จะทำงานได้เงียบมากๆเลยนะครับนี่นะแค่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับเงียบมากนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องแห้งสวยหมดเลยนะตัวนี้นะครับWA100 นะครับพัดลมด้านหลังเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากพัดลมสายพานรุ่นเก่ามาเป็นพัดลมระบบปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้แล้วนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับนี่นะอันนี้เวทถ่วงท้ายอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับมีมาให้คู่หนึ่งเลยนะครับ แหลมมากๆนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 4D95L นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ นะครับเครื่องเขามาสวยหมดเลยนะครับแห้งดีมากๆนะครับน็อตเนิร์ดเนี่ยโอ้โหยังเงาอยู่เลยนะครับแล้วก็พวกฟอยล์กันความร้อนของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับเครื่องสวยมากนะตัวนี้นะครับ เนื้อตัวก็สวยนะครับเครื่องก็สวยนะครับตัวนี้นะ นี่นะเดี๋ยวมาดูระบบเกียร์กันนิดนึงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะฮะก็จะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยการใช้งานของเขานะครับก็จะใช้งานเหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับผลักหน้าผลักหลังเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเกียร์เกินก็แห้งสวยดีหมดเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่นั่งได้บุคคลขับกันต่อดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test ให้ดูกันนิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับนี่นะครับถัดขึ้นมานะฮะอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว WA100 6 คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะ สภาพภายในก็มาค่อนข้างสวยเลยนะชุดเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยแตกหักตรงไหนเลยนะครับมาสวยหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น control เดียวแบบนี้แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เจ้าระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ automatic นะครับตามที่ได้บอกไปนะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับเนี่ยนะใช้งานง่ายมากๆนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะครับของเจ้าเกียร์ปั๊มแบบนี้นะครับเวลาที่เราใส่เกียร์เฉยๆเนี่ย แล้วเราไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับรถจะไม่ไหลนะครับเนี่ยนะฮะผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับรถก็จะไม่ไหลเลยนะครับเนี่ยนะฮะเราต้องเหยียบคันเร่งนะครับเพื่อเป็นการเปิดใช้งานเกียร์นะครับผมตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ต้องเหยียบคันเร่งเพื่อเป็นการเปิดใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะครับเขาจะมีระบบช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับพอเราเหยียบคันเร่งไปปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาที่ผมผ่อนคันเร่งนะครับสังเกตผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับเวลาที่ผมผ่อนเนี่ยนะฮะรถเขาจะค่อยๆชะลอความเร็วแล้วก็หยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยเวลาที่เราขับใช้งานทั้งวันนะครับจะใช้งานได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับขับใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะฮะพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานหรือว่าเวลาที่เราเหยียบคันเร่งไปเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องรอรอบเลยนะครับเกียร์เขาเนี่ยจะไวและก็แรงมากๆนะครับเนี่ยนะเหยียบไปปุ๊บเขาก็จะพุ่งไปเลยนะครับนี่นะแล้วผ่อนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆชะลอแล้วก็หยุดนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเกียร์ปั๊มนะครับเวลาขับใช้งานเนี่ยโอ้โหมันนะมันแน่นอนนะตัวนี้นะครับ <laughs> ขับมันมากๆนะครับเร็วนะครับพวงมาลัยก็จะทำงานได้นิ่มมากๆนะครับด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยนะทำงานได้นิ่มมากๆเลยนะครับนี่นะฮะ พุ่งนะครับพุ่งปู๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยกแขนยกบุ้งกี่กันดูบ้างนะครับ นิ่มนะเกียร์เกิงนิ่มหมดเลยนะครับ นี่นะฮะจังหวะการยกแขนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับทำงานได้ไวมากๆนะครับ นี่นะฮะ ทำงานไวนะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูครับ test กำลังปั๊มกันนิดนึงนะครับ นี่นะ ชิวๆนะครับกดตัวเลยได้ชิวๆเลยสบายๆนะครับตัวนี้นะครับ แรงปั๊มเหลือๆไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ไวนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะคร่าวๆนะครับเบื้องต้นของเจ้าตัวWA100 รุ่น 6 คันนี้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับทั้งหมดเลยนะครับของเจ้าตัว WA100 รุ่น 6 คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA100 รุ่น 6 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองมาเปรียบเทียบนะฮะเจ้ารถล้อรุ่น 6 คันนี้นะครับกับยี่ห้ออื่นไซส์อื่นเนี่ยหรือว่ารถรุ่นอื่นๆก็ตามนะครับก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับที่ผมจะมี location ของที่ร้านนะครับพร้อมกับรูปแล้วก็วิดีโอเนี่ยของแต่ละคันนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะคันนี้ก็มาสวยมากๆนะครับเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยพร้อมใช้งานหมดเลยนะครับทำงานแน่นๆดีหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญนะเขาได้สเปคแขนยาวพิเศษจากโรงงานแบบนี้ด้วยนะครับเป็น rare item นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA100 รุ่น 6 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ